สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่อง คนรุ่นต่อไปพระธรรมพีโยเอล
พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมโยเอล โยเอลบทที่1พระวจนะของพระยาเวห์ที่มาถึงโยเอล บุตรของเปทูเอล การคร่ำครวญถึงความหายนะของบ้านเมือง ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลาย จงฟังเรื่องนี้ ทุกคนที่อาศัยในแผ่นดิน จงเงี่ยหูฟังสิ่งเหล่านี้ เคยเกิดขึ้นในสมัยของพวกท่าน หรือเกิดขึ้นในสมัยบรรพบุรุษของท่านหรือ จงบอกลูกๆของพวกท่านให้รับรู้ และให้ลูกๆบอกหลานๆ และให้หลานๆบอกกับคนอีกชั่วอายุหนึ่ง
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้ในการสอนเรา ขอพระเจ้าทำความเข้าใจเราให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ได้เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับวันนี้ก่อนที่จะเริ่มทุกอย่างครับ ขอประกาศรับสมัครผู้ประกาศ รายการนะครับคนที่จะเข้ามาช่วยเป็น คนประกาศรายการนะครับ แล้วก็สำหรับผู้รับใช้พระเจ้าหรือใครก็ตามนะครับที่มีความรู้พระคัมภีร์นะครับวันนี้อยากจะ ประกาศรับสมัครคนที่จะทำ Bible Before Breakfast นะครับ ที่จะเข้ามา ทำเป็นเล่มๆไปเลยนะครับ อย่างเช่นเรามัทธิวนะครับก็ ทำมัทธิวนะครับไปเป็นเล่มๆนะครับ ทำเข้ามานะครับส่งเข้ามาเป็นไฟล์ดิบนะครับไม่จำเป็นต้องทำกราฟิกนะครับ ส่งเข้ามานะครับถึงพระคัมภีร์ตอนไหนตอนไหนนะครับ ทำเป็นเล่มๆเลยนะครับแล้วลองส่งเข้ามานะครับอาจจะส่งเข้ามา 2-3 ตอนก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ให้เราดูพิจารณานะครับ ประกาศรับสมัครคนรุ่นต่อไปนะครับ ที่เราประกาศอย่างนี้เพราะว่า เราต้องการที่จะเห็นคนรุ่นต่อไปเข้ามามีโอกาสร่วมกันในการรับใช้พระเจ้านะครับเราดูพระวจนะพระเจ้าด้วยกันนะครับพระคัมภีร์ตรงนี้บอกอย่างนี้นะครับว่า พระวจนะพระเจ้ามาถึงโยเอลนะครับโยเอลเป็นลูกของเปทูเอลโอเคนะครับเขาเป็นลูกใช่ไหมครับโยเอลเป็นรุ่นต่อไปนะครับ โยเอลพูดกับผู้ใหญ่ครับ จงฟังเรื่องนี้ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายจงฟังเรื่องนี้ครับทุกคนที่อาศัยในแผ่นดินจงเงี่ยหูฟังครับ สิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นในสมัยของพวกท่านหรือก็คือว่าสิ่งนี้มันไม่เกิดขึ้นนะครับ มันไม่เกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นสมัยบรรพบุรุษของท่านหรือเปล่านะครับไม่เคยเกิดขึ้นครับก็คือการที่อิสราเอลถูก ชนต่างชาติจับไปเป็นเชลยนะครับ แล้วก็ ต้องทนทุกข์นะครับ ในที่สุดตอนนี้เขาอยู่ในช่วงที่จะได้กลับมาแล้วนะครับหรืออยู่ในช่วงกำลังยังถูกทนทุกข์อยู่นะครับ โยเอลบอกว่า จงบอกลูกๆของพวกท่านให้รับรู้ และให้ลูกๆบอกหลาน และให้หลานๆบอกกับคนอีกชั่วอายุหนึ่งครับ พี่น้องครับวันนี้พระเจ้าพระเจ้ามาถึงเราทุกคนครับว่าเราจะต้องเล่าเรื่องพระเจ้า นะครับเรื่องพระเจ้าที่ดีต่อเราพระเจ้าที่ทำอะไรกับชีวิตของเรา ให้กับลูกๆฟังครับใครที่ไม่มีลูกๆก็ข้ามไปเลยครับไปบอกหลานๆครับ นะครับแล้วหลานๆทำไมครับยังต้องบอกไปอีกชั่วอายุหนึ่งครับ นะครับหมายความว่าเรื่องนี้จะบอกกันต่อไปไม่หยุดเลยครับ คุณเคยเห็นธรรมเนียมการเล่าเรื่องในครอบครัวไหมครับผมมีเพื่อนเป็นคนอเมริกันเปรูนะครับ ทุกวันนะครับวันพิเศษของเขาก็คือวันปีใหม่นะครับ ลูกๆจะมานั่งด้วยกันนะครับแล้วมาดูว่าพ่อแม่เจอกันได้ยังไงนะครับ ลูกเขาบ่นมากเลยครับว่าเบื่อมากเลยต้องดูทุกปีเลยครับแต่ว่าเขาจะต้องมาฟังเรื่องพ่อแม่เขาเล่าว่าเขาเจอกันได้ไงครอบครัวเขา ทำไมถึงมาถึงตรงนี้นะครับและเป็นเรื่องที่ครอบครัวเขาจะต้องมานั่งล้อมวงกัน ครับนี่เป็นท่าทีเป็นวิธีการที่คน รุ่นหนึ่งบอกคนรุ่นหนึ่งต่อไปครับ ทุกวันนี้นะครับ ผมเองก็มักจะเล่าเรื่องพระเจ้าทำการใน Happy Rock นะครับให้พี่น้องหลายๆคนฟังนะครับเพื่อคนเหล่านั้นจะได้ไปเล่าต่อไปครับคนรุ่นหนึ่งจะบอกกับคนอีกรุ่นหนึ่งต่อไปครับ โดยเฉพาะถ้าเรามีลูกนะครับบอกลูกๆให้รับรู้ว่าพระเจ้าได้ทำอะไรในชีวิตของเราครับแม้เขาจะไม่มีประสบการณ์อย่างนั้นด้วยตัวเขาเองครับแต่ว่าเขาจะได้ยินเรื่องของเราบางทีเขาได้ยินบ่อยมากจนเขาเบื่อแล้วครับแต่เขาจะรู้เลยว่าพระเจ้าทำอะไรกับชีวิตของเราครับ เราต้องบอกลูกๆให้เขารับรู้เรื่องนั้นครับและให้ลูกเราบอกหลานต่อไปครับ และให้หลานบอกคนอีกชั่วอายุหนึ่งครับหมายความว่าเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับ งานรับใช้เราจะไม่หมดลงตรงที่รุ่นของเราครับ เราจะบอกคนรุ่นต่อๆไปครับ พี่น้องครับใครที่อยากจะรับใช้พระเจ้านะครับเข้ามาเลยครับโดยเฉพาะถ้าคุณคิดว่าคุณ มีความสามารถอะไรเข้ามาใช้ด้วยกันครับ ให้คนรุ่นต่อไปได้ยินเรื่องของพระเจ้าครับ ให้คนรุ่นต่อไปได้ยินพระวจนะพระเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นครับและเขาจะได้บอกต่อไปกับอีกรุ่นหนึ่งครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราอย่าจบที่รุ่นเรานะครับอย่าให้ Bible Before Breakfast ต้องจบลงที่รุ่นผมนะครับ ให้มันไปต่อรุ่นต่อไปครับ แล้วอีก50 ปีให้หลัง ถ้าพวกเรายังอยู่กลับมาดูกันครับว่าคนรุ่นต่อไป จะทำยังไงต่อไปนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าพระเจ้าที่จะหนุนใจเรานะครับให้เราเองที่จะบอกต่อกับคนรุ่นต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราคิดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราพระองค์เจ้าข้าที่พระเจ้าจะทำการในชีวิตของเขาเราอยากให้เขามีประสบการณ์ด้วยตัวเขาเองพระองค์เจ้าข้าแต่เราเองก็อยากจะเล่าสิ่งที่พระเจ้าทำความยิ่งใหญ่พระเจ้าที่ทำผ่านชีวิตของเราและหลายหลายคนเราเป็นคนแรกเป็น first generation ที่มารู้จักพระเจ้าให้เราได้มีโอกาสเล่า เรื่องที่เราได้มาพบพระองค์ ให้กับคนรุ่นต่อไป เราจะอธิษฐานขอข้อความนี้จะไป จนสุดปลายแผ่นดินโลก อธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ